แล้วอีกผู้หนึงไปไหนล่ะ ว่างไปนี่ว่างไปนี่ ว่างยัง ว่างยัง ไปส่งผู้สาวเราบ่
ฟัง
นะ
ฟัง
มันไปเที่ยวมันบ่ส่วนอ้ายส่วนใต้เลย นิสัยคัก บัดยามเพิ่นบ่มีคนไปนำมันเพิ่นมาส่วนเฮาเด้
ส่วนกระปานไป เฮ้ยผมขิวเลย
เห็นแต่เยอะในเฟซขนาดนี้ ไปเที่ยว โอ้คนมาส่วนเลยโอ้คนดังคนดัง <laughs> ควรละบัด
ต้องเป็นอะไรไม่
เขาสิบ่จับบ่
โอ้ยมันจับหลุด เดี๋ยวมันมาเลย
เขาสิแนมเห็นเด้
แนมหลุดนี่มาบ่ายข่อยว่าบอกจักหน่อย
สิเรียกตั้ง
จักหน่อยยาวบ่ายข่อยเลยจักหน่อยนั่นน่ะ
สิเรียกตั้งอะติ
เออ
<laughs>
จำได้ว่า ยาวบ่ายข่อยบอกบอก ไอ้ตู้ดอกไฟก็ได้ไม่ได้ดังโดน ไปท่าหน้า ไปท่าสางค่อมโอ้บนดัง ต้องไปท่าไหม ต้องไปท่าหน้าสะอาด
อืม
น้ำยังสิเป็นใส หาเลี่ยมให้ดอก โอเค
ถ้ามางั้นฝาก ถ้าเข้ารถ
โอ้ยทับทับพอทับ
หลังกระทะ นี่มาหลังกระทะถ้ามางั้นฝาก
ได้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 ทางเงี้ยนั่นน่ะเอาซอยไปดอกนั่น
หลังเข้ามันได้อยู่ นะตักกันไหมนะนะ เด้อ แค่ล้างไหมในหมอเนี่ยไหมเอาทะลุพี่มาตักเหรอ
พอละพี่
ทอดละพี่ ไผคือทอดละพี่ โอ้ต้มเป็ดต้มเป็ด มันได้สุกได้เฮ้ย
แล้วผมตัดหมูผมลงตะกอนหมูน่ะ
<coughs> ข้างเทิงมันได้สุกอยู่นี่
แล้วไม่ถึงเรื่องใต้ทุกแล้ว ใต้หลัง นี่ป่ะ
เออนั่นแหละใคร <laughs> เอาไปมันไป
เดี๋ยวมาลงเลย คือใส่เนาะบาดเนาะ คนนั่งใต้คนนี้เอาลงไปใต้เอาลงก้อนหมูดิ
เด้ อืม อันนี้บ่ ไปยังก็สิกินก้อนหมูเฮ้ย
อยากเนาะพ่อกล้วย
พอครัว โอ้มันเอาของแซ่บไปก่อน
ใครท
ไข่หำ
เอาเลือดมาลงไงแล้วขันขันบ่อำอำบ่ สดน้ำบ่
กินไม่ใช่ก็ได้เดียว
ฮะ
กินไม่ใช่ก็ได้ ไปใช่ก็ได้แข็ง เยอะโย่ ไม่เอาไปทอดไม่ทายอะไรเนี่ย
เขาทายเอาต้มอยู่ เบื้องบ่องเพิ่นทอดนะครับเป็นแซ่บทอดหน้าห้องน้ำ
แค่ตัวเขาได้ของน้ำ
<laughs> เออ บังลมเด้
อืมเหมือนเดิม
<coughs> ทอดเป็ด แต่ว่าได้ยินข่าวว่าแมนยูแพ้ตีหนึ่งเลย
ธรรมดา
ธรรมดานะ
อืม
อ๋อ
ตกใจยังเหมือนไม่
เรื่องปกตินะ
ตกใจยังเหมือนไม่
<laughs> อันนั้นกำลัง ฟักเป็ด
บ้านหุงเขาได้เลย
<laughs> ตาเหลือกใส่แล้ว
หุงข้าวอยู่ติ หุงข้าวอยู่บ่
ฮะ
เอาหมาลงมาล้างน้ำนะ ว่าเขาจะขึ้นไปหุงหรอกเดี๋ยวลงมาแล้วเลยขึ้นไปหรอก
ล้างแล้ว
ได้หรอวะ
อืม
เออ
เหลือแต่ขึ้นไปหุงหั่นล่ะ
เออขึ้นไปหุงหรอกกัน นุ่มว่าเผาหวางรอด
พอไหมจ๊ะ พ่อได้สนะครับตุ้ม จิ้มกูเอาไปทำน่ะ
<coughs> อืม
เดี๋ยวเขาใส่หอมห้วย
โอ้ เอา น้ำไอ้เบิร์ดเลยเด้
นั่นแหละ
นะ
นั่นเลย
นายงานอยู่ไสน่ะ
อยู่กับว่าครับ
เฮ็ดหยัง
ไฟแนนซ์
หัวหน้าเด้
ไฟแนนซ์รถ
หัวหน้าแคทเนี่ย
เอารถอ้ายไปใส่เขาไฟแนนซ์ไว้แหน่
ไม่ได้ไม่ได้
อาจจะได้ไหนวะให้จัดให้มัน เอออยากได้
ได้หลายปานใดได้หลายปานใดตีราคาเด้อ ตีราคาเด้อ ตีราคาเด้อได้หลายปานใด
ตีราคากันเดี๋ยวลูก
รถคันไหนคันนี้บ่
เออคันนี้ล่ะคันน่ะ ที่เห็น
บ่ได้ว่าหกหมื่นนี่บ่
เออ
หกหมื่น
จะมีล้าหัวอยู่ไรเนี่ย
ขายขาดเลยได้บ่เนี่ยถ้าขายขาดเลยได้บ่เนี่ย
นะครับบอก
ใครว่า
อ๋อแต่อ๋อแต่เด่นเนาะ
โอ้ขายขาดว่าเอาวะถึงไหม
บ่ใครครับ
ฮอน โอ้ไม่ไหม้นะครับผม
บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮาเนี่ย
บ้านเฮามันก็ทำบ้านเฮา
บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮา บ้านเฮากับซ้ำบ้านบ่ซ้ำบ้านเพิ่นแล้ว
ตัววุ่นใหม่ปะ
สุกสุกสุกนั่นแหละสุกแล้ว เอ้าเสื้อสีนี่เขามีอยู่บ่
นี่เนาะประตู
เอาเหรอ กับสุดนี่เห็นบ่ โอ้กับสุด เอามื้อนี้คือใส่มีมีผู้ใส่สีต่างหมู่ผู้เดียว
อ๋อข่อยสโมสรใหญ่เด้ เออข่อยสโมสรใหญ่เด้
<laughs>
คือไม่ถ้าเป็นเด็กน้ำ
อืม
มันน่าจะเป็นนักฟุตบอลได้เป็นนักสนาม
เด็กสนาม
เฮ้ยนักฟุตบอลที่เราใน